งานบุญมหากุศลสุดยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสมทบทุนปฏิสังขรณ์อุโบสถทอดถวายณ วัดส่องคบตำบลชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกองละ หนึ่งพัน บาทรับวัตถุมงคลของที่ระลึกกำหนดงานในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้น แปด ค่ำเดือน สิบสอง เวลา เก้านาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคีเวลา สิบหกนาฬิกาทำขวัญกฐิน
ปรารถนา การทอดกฐิน รองพรรษากุศลส่งบุญพา
จะได้ไปถึงยังเมืองนิพพาน
งานในภาคกลางคืนร่วมทำบุญปิดทองไหว้พระหลวงพ่อเพชรวัดส่องคบ
ในแบบฉบับของรำวงย้อนยุคนะครับ
ร่วมสนุกกับสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะเดอะมัวแบน
สวยก็จริงนะสาวขาวแล้วก็จริงนะน้องแม้นมีทองแล้วจะให้เจ้าแต่ง ครั้นแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเด้อ เลินก็จริงนะน้องใครบอกก็ว่างาม
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกคณะเทวาบำรุงศิลป์
ยื นพินิจฐานพิจารณาเมื่อมอง เห็นหน้า ของพ่อหนุ่ม เหมือนไฟมารุม ให้รุ่มร้อน สิราช สุขซ่อนความเศร้า
ลุ้นสนุกกับตะไคร่ผาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้น เก้า ค่ำเดือน สิบสอง เวลา แปดนาฬิกาจัดขบวนแห่องค์กฐินสามัคคีรอบอุโบสถเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทำพิธีทอดกฐินสามัคคีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายกระทำในครั้งนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่สิริสวัสดิ์พิพัฒมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยนิพพานสมบัติเทินติดต่อจองร้านค้าภายในงานติดต่อที่คณะกรรมการวัดโทร ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพกองกฐินสามัคคีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระสมุสุภชัย กวิวังโส เจ้าอาวาสวัดส่องคบ คณะกรรมการวัดชาวบ้านวัดส่องคบทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานบุญมหากุศลสุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสมทบทุนปฏิสังขรณ์อุโบสถทอดถวายณวัดส่องคบ ตำบลชัยนาท อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งานนี้ใครเป็นคนจัดเขาเหมารถบัสช่วยสนับสนุน หญิงชายยิ้มกันเริงราเสียงโห่เสียงหามองหน้านายทุนนายทุนแล้วเขาเป็นเศรษฐีเงินเขามีเขาใช้เงินหมุน ไม่หมุนไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรา มาร่วมทำบุญ <laughs> จริงๆ